เอ้ยหมาสองลำอย่างเงี้ยรอด <laughs> โอ้โหสองลำยังแกว่งนะผู้ชมสองลำนี่เรือไอ้โม่งด้วยนะเรือเรือไม้ ดึงเรือเบาๆนะคะสองลำ ใส่น้ำนิดนึงเรือเบาๆใส่น้ำนะคะท่านผู้ชมใส่ไม่เยอะนะ วิ่งจะไปรับน้ำตาลกับข้าวสาร โอ้ดูน้ำที่เรือโป๊ะ สองหัวเรือลากจูงดึงเรือโป๊ะเบาสองลำเรือโป๊ะขนาดใหญ่โอ้โห เรือตุงได้ โค้งเคงโค้งเคง ขนาดตรงท้ายนั่นน่ะ ดูมุมกว้างนิดนึง เมื่อวานถ่ายท่านผู้ชมมาเรือโยงไม้ลำเดียวขวางแม่น้ำเลยดึงไม่ขึ้นนะคะกระแสน้ำไหลแรงจุดนี้สามแยกน้ำวนแล้วก็วิ่งทวน วิ่งทวนกระแสน้ำช่วงตรงโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงโค้งเนี่ยมันจะแรงมาก อ่า ตรงท้ายดึงนะคะ เรือโป๊ะมันจะเหวี่ยง อย่างนี้ปลอดภัยรอดปลอดภัย เรือโป๊ะใส่น้ำด้วยนะคะท่านผู้ชมใส่น้ำไม่มากก็จริง แต่เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่เป็นเรือโป๊ะทรงขนน้ำตาลกับข้าวสาร วิ่งไปป่าโมกอ่างทองไม่ได้มีแต่ดินกระทรายนะคะมีน้ำตาลกับข้าวสารด้วยถ้าเป็นเรือแบบนี้เห็นไหมยางเยอะๆมีโครงเหล็ก โครงฟาเต็นนะคะจะเป็นเรือขนน้ำตาลกับข้าวสาร อ่า ทำงานกันแต่เช้าตรู่ โอ้โอ้ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือได้นะคะที่วัดพนัญเชิงสามแยกน้ำวนตอนนี้ เรือก็ทำงานกันอย่างหนักหน่วง กระแสน้ำไหลแรงโอ้โหดูลำนี้หน่อยอ่าฮะ สามแยกน้ำวนตรงกลางพอดีท่านผู้ชมสอมานพเก้าสิบเก้า วิ่งไปทดสอบระดับน้ำ เดี๋ยวจะต้องเอาเรือออกผ่านนะคะ ระดับน้ำแรงประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะหัวเรือลากเบาๆนะคะ หรือว่าหัวเรือลากเปล่าๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมดูกระแสน้ำสิโอ้โห เรือโยงนู้นก็ พ้นตรงจุดสามแยกน้ำวนไปแล้วก็ วิ่งทวนกระแสน้ำต่อไปจนถึงป่าโมกอ่างทอง ทวนตลอดเส้นทางค่ะ ไปแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า